มาโรงเรียนป่าสักงามอำเภอดอยสะเก็ดฮะผอสุริยนต์เพื่อนผมเองเรียนประถมด้วยกัน อ่ะ อาจารย์พาทัวร์หน่อย
ให้พาเที่ยว
โรงเรียนนี้มีเด็กมากที่สุดในประเทศไทยฮะเก้าคน
นี่ห้องห้องสมุดครับเพิ่ง อ่ารับสมสประเมินรอบสามเสร็จ
อ่าไป
ก็เลยยังยังไม่ค่อย
ดูต่อ เก้าคนนี้มีอย่างที่คนห้องละออนปหก
ร้อยเท่าไหร่ อ่ามีมีปหนึ่งปสองปสามอ่าหนึ่งสองสามเรียนห้องนี้
เรียนด้วยกันเลย
หนึ่งสองสามครับสวัสดีได้ยังครับลูกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
นี่ปอปอ
อะไรลูก
ปสามครับ
ปอ
เอิญ
ปสามค่ะ
ปสามค่ะ
ปสี่ค่ะ
ปสี่ครับเรียนชั้นละคนเลย โอ้โห
สวัสดีคุณครูคุณครูครับ
สวัสดีครับคุณครู
นี่คุณครูครับ
คุณครูสอนยังไงครับชั้นละคน
สอนรวมเลยค่ะ สอนรวม
สอนรวมไหมครับ โอ้โห
เขาเขาเรียกว่าสอนแบบคละชั้น เป็นรูปแบบการสอนของสพทเขาใช้การแบบสอนแบบคละชั้นเขาจะแผนการสอนของเขา
โอ้แต่แต่เด็กมีความสุขนะอยู่บ้านไม่ต้องไปไกล ขอบคุณครับอาจารย์
ค่ะ
แล้วทางนู้นเหรออันนู้นคือทางนู้นคืออย่าง
อันนั้นอันนั้นเป็นของ ศูนย์เด็กเล็ก
แล้วมีเด็กไหมเด็กเล็กมี
ศูนย์เด็กเล็กมีศูนย์เด็กเล็กแต่ศูนย์เด็กเล็กเป็นของเทศบาล
นี่มีเน็ตใจก่อน
นี่ มีสาย
แล้วเด็กนี่ ได้คอมเรียนคอมมีคอมที่ตัวนี้
ได้มีอยู่ห้าตัว
มีคอมห้าตัวด้วย
ห้าตัว
ว้าว
คอมสบสใช้ให้เราไปไปดูเด็กเด็ก
ไปไป
เรา
อนุบาล
เราเรียนเอกอะไรตอนนั้น
ตอนนั้นผมเรียนอุตสาหกรรมครับอาจารย์
อ๋อ
อ่ะเหมือนนรงค์ชัย
เออ
เพราะว่าผมยังไม่
เนี่ย
ก็มันเรียนด้วยกันไง
ผมมันสอนทุกเอกอะเพราะว่า
ฮะ
ครุศาสตร์มันสอนทุกเอกอะเลยไม่รู้ว่า
โรงเรียนนี่อยู่ ต้องนั่งเรือข้ามจากเขื่อนแม่กวงมานะครับ เข้าที่อำเภอดอยสะเก็ดนี้ผมก็ขับ รถเข้ามาพอดีจะไปที่โรงเรียนเชียงดาว หมู่บ้านนี้เงียบสงบฮะร้อยกว่าหลังคาเรือน เด็กเรียนเก้าคนโอ้อากาศร้อนไม่เห็นหนาวเลย
โอ้ยเมื่อเช้าหนาว
ครับขอบคุณที่ชม
กลางวันร้อน
YouTube ฮะใครว่างก็มาบ้านป่าสักงามอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ฮะ